ช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์โปรไบโอติกสำหรับผู้หญิงหน่อยได้ไหมคะคุณหมอ
โอ้ผมว่าโปรไบโอติกเนี่ยจริงๆแล้วมันมีมานานแล้วนะแล้วก็เป็นตัวที่ดี
ค่ะ
นะครับแต่ผมไม่มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะผมเพียงแต่ว่ารู้เฉยๆว่า
อืม
ตัวนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็
ค่ะ คุณแม่ตั้งครรภ์นี่ทานได้ไหมคะในระหว่างที่กำลังท้องอยู่ไงค่ะคุณหมอ
จะเป็นตัว จริงๆจริงๆตั้งครรภ์ได้ทานได้นะครับโปรไบโอติกทานได้นะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าเราไม่มีความรู้อะไรมากรู้แต่ว่ามันช่วยเหลือเราในหลายๆด้านนะครับปัจจุบันนี้ก็มีโฆษณาอยู่เต็มไปหมดแล้วมีหลายบริษัทนะเต็มไปหมดเลย
อืม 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 ค่ะ
นะครับโปรไบโอติกเป็นสิ่งที่ดีนะอย่าไปนึกว่าไม่ดีนะครับ
กินแล้วก็ช่วยระบบขับถ่ายด้วยจริงๆน่าจะช่วยตอนที่คุณแม่ตั้งครรภ์
ช่วยหลายอย่างด้วยครับ
พวกที่ตั้งครรภ์อยู่ก็อาจจะแบบ ไม่ต้องท้องผูกนะคะก็น่าจะช่วยได้เนอะคุณหมอ
ไม่ต้องผมใช่ใช่ใช่แต่ว่าท้องผูกเราก็ถ้าเกิดว่าไม่มีเงินมากมายแล้วเรากินผลไม้กินผักกินเยอะๆเนี่ยใช้ได้
อืมอ่ะ ค่ะ